เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซีมิโก้สวัสดีค่ะพี่หนอมคะ
สวัสดีครับ
แพมครับสวัสดีครับคุณบอยครับ
หุ้นไทยขึ้นมาทีไรก็ต้องพักเหนื่อยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หุ้นไทยทรงตัวนะครับ อาจจะติดลบนิดหน่อย เรามองตลาดช่วงนี้ยังไงบ้างพี่หนอมครับ
โดยรวมนะครับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่ามีประเด็นสำคัญคือเราจะมีปิดในเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่างวดกลางบัญชีก็คือมิถุนายน
ครับ
ขณะที่อนุพันธ์เนี่ยจะมีการปิดวันพรุ่งนี้
ครับ
แล้วปรากฏว่าฝรั่งเนี่ย position ที่เปิดเป็น short อยู่ประมาณ 110,000 สัญญา
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ทำให้คนบอกว่าการปรับขึ้นของหุ้นไทยเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะยาก นะครับเพราะว่าฝรั่งเขาเลือกขายอยู่ถูกไหมครับด้าน short อยู่เพราะฉะนั้นโอกาสถ้าฝรั่งไม่มาเน้นกลับทิศโอกาสที่หุ้นจะกลับไปเป็นบวกก็คิดว่าน้อยเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าช่วงต้นถึงกลางสัปดาห์เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ย
ครับผม
ที่ได้โมเมนตัมบวกจากการแรลลี่ของตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะทำให้หุ้นไทยขยับสูงขึ้นแต่แนวต้านเขาอยู่ที่ประมาณ 1,580 ซึ่งอยู่แถวๆนี้ครับ กับอีกจุดหนึ่งก็ประมาณ 1,592 ถึง 1,600 จุด
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าระดับแถวนั้นน่ะ น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญในรอบนี้ในสัปดาห์นี้ด้วยในเรื่องพิจารณาอาจจะ profit taking ไปก่อนนะครับประเด็นที่จะต้องติดตามสัปดาห์นี้นะครับก็นอกเหนือจากตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกทำปิดจริงๆมันจะมีบวกก็คือวันพฤหัสก็คือ window dressing ถูกไหมครับ
ครับ
พอหุ้นตกไปเยอะอันนั้นอาจจะช่วยอานิสงส์แต่ผมเชื่อว่าก็อาจจะมีไม่ได้เยอะเพราะว่าประเด็นที่โลกจับตาคือเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มเงินเฟ้อของโลกซึ่ง ที่อเมริกาแรลลี่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นผลจากทุกคนมองตอนนี้ไปแล้วว่าเงินเฟ้อพีค ผ่านจุดสูงสุดเพราะว่ายาที่คุณหมอให้ทั้งหลายก็คือธนาคารกลางโลกเนี่ยก็คือจะเป็นยาแรง
ค่ะ
เพราะงั้นเงินเฟ้อยังไงก็ต้องลงเพียงแต่ว่าเงินเฟ้อที่ลงเนี่ยจะเป็นแบบลงแบบเป็นหักหัวลงมาทีเดียวเป็น V shape หรือว่าจะเป็นลักษณะของการค่อยๆลง
ครับ
เพราะฉะนั้นการหักหัวลงมาทีเดียวหรือค่อยๆลงเนี่ยสัญญาณก็จะเป็นตัวที่กระทบในเรื่องเกี่ยวกับตัวของแนวโน้มเศรษฐกิจต่อไปนะครับเพราะว่ายิ่งให้ยาเพิ่มเติมโอกาสที่เศรษฐกิจจะเป็น recession ก็มีสูงนะเพราะฉะนั้นธีมที่เกิดขึ้นจะมีอยู่2ประเด็นนะครับหนึ่งก็คือตอนนี้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ inflation ก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าเราต้องซื้อ commodity hedging ที่ผ่านมาเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นกลุ่ม commodity โดยเฉพาะพลังงานเนี่ยถูกขาย2อาทิตย์แล้วนะครับ
ครับ
เป็นผลจากตัวของที่ผมเรียนไปเพราะว่าเงินเฟ้อตอนนี้ peak out แล้วเพราะนั้นเขาก็เลยลด position ลงอย่างสมมติคุณแพมถือหุ้น inflation protection มาประมาณ 100% ตอนนี้ก็ต้องลดไปครึ่งหนึ่ง
อืม
เพราะแนวโน้มเงินเฟ้อมันผ่านจุดสูงสุดไปแล้วตรงข้ามกลุ่มที่เป็น ตรงข้ามเงินเฟ้อก็คือ anti ตัว inflation hedging เนี่ยเช่นปูนซีเมนต์ไทยปิโตรเคมี SCGP พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีการ reverse ขึ้นมารวมถึงพวกอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเพราะว่าตอนนี้กลุ่มที่เป็นโลหะเช่นพวกทองแดงก็ลงมาเยอะเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็เลยทำให้มีการสลับกลุ่มในช่วงของการลงทุนเมื่อวานนี้นะครับเริ่มมาเห็นเป็นอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นเห็นกลุ่มที่เป็น
ครับ
building mat มากขึ้นอันนี้คืออันที่หนึ่งที่เราคิดว่าสัญญาณจะไปต่อได้ก็คือต่อเมื่อแนวโน้มน้ำมันดิบจะต้องอ่อนตัวซึ่งพอดีตอนนี้เขาต้องดู G7 กับนาโต้ในเรื่องสงครามของยูเครนนะครับถ้ามีสัญญาณเชิง บวกกับเราคือน้ำมันลงกลุ่มพวกนี้ก็จะขึ้นต่อแต่ถ้าไม่ก็จะมีโอกาสกลับไปซื้อหุ้น commodity ใหม่ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เชื่อมโยงกับดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ยิวพันธบัตรอเมริกาเนี่ยที่ขึ้นมาแรงๆจากแนวโน้มเฟดขึ้นดอกเบี้ย คนเริ่มมองว่าโอกาสขึ้นดอกเบี้ยแรงเนี่ยอาจจะเริ่มลดลงไปแล้วหรือว่า price in ไปแล้วเพราะนั้นแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นตอนนี้เริ่มชะลอตัว
ครับ อืม
กลุ่มที่แต่ก่อนเราซื้อเราจะซื้อหุ้นแบงก์ซื้อประกันถูกไหมครับเพราะเราเชื่อว่าดอกเบี้ยขาขึ้นได้ประโยชน์ตอนนี้เขาก็จะเริ่มมองว่าอาจจะเริ่มกลับไปหากลุ่มที่อาจจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยที่ขึ้นจำกัดเช่น
ครับ ใช่
finance นะครับที่ลงมาแรงๆเป็นต้นอันนี้ก็จะเริ่มมีสัญญาณของการสลับกลุ่มเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในเชิงของการลงทุนในช่วงนี้นะครับก็โดยเฉพาะเริ่มต้นไตรมาสที่3เนี่ยขอแนะนำก็คือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนสลับกลุ่มลงทุนนิดนึงเพราะว่ากลุ่มที่เราเล่นกันมานานมาตลอดเนี่ยมันอาจจะมีการสวิตช์หรือว่าเปลี่ยนกลุ่มได้
อืม ครับ
ตัวที่ต้องจับตาจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับสัปดาห์นี้อเมริกาจะมีเรื่องของ PCE แล้วก็ Core PCE ประกาศซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยPCE ก็คืออะไรคือเงินเฟ้อที่เฟดใช้พิจารณาในเรื่องของการประชุมนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีสัญญาณลงต่อเนื่องเนี่ยผมเชื่อว่าแนวโน้มที่จะหุ้นที่มองในเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยอาจจะเริ่มชะลอแต่ว่ากลุ่มที่ลงมาแรงโดยเฉพาะไฟแนนซ์เช่าซื้อพวกนี้ซึ่งเช่าซื้อก็รอเรื่องของสคบกำหนดมาตรการชัดเจนเรื่องเพดานดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีโอกาส rebound ได้เช่นเดียวกันที่ผมพูดเนี่ยจะเป็นระยะลงทุนประมาณ 1-3 เดือนนะครับเพราะว่าหุ้นพวกนี้อาจจะรับโมเมนตัมเชิงลบและเป็น bottom out ที่เกิดขึ้นก็แนะนำช่วงนี้ก็คือพยายามเขาเรียกว่าเริ่มหันสลับกลุ่มลงทุนบ้าง
อืม
เพราะว่าหุ้นที่เราซื้อมาตลอดมันอาจจะมีการเปลี่ยนทิศในระยะยาวโดยเฉพาะเรื่องของสงครามแล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยครับ
ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับพี่หนอมครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ